เชียร์ลีดเดอร์ของอำเภอวังหินครับ หนึ่งเดียวของอำเภอวังหินครับ ผิวพรรณบ่งบอก ถึงความจริงใจ สถิติการชกนี่ไม่ธรรมดาครับเพชรน้องแนนล่าสุดนี่ น็อกคู่ต่อสู้ยกแรกครับ ด้วยเข่า ทางศึกดาวรุ่งหนองครับขับคานี่บรรจุไปแล้ว อนาคต นัดต่อไปน่าจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์ครับทางด้านของเพชรน้องแนนครับ แดงขอสามยกเลยครับให้น้ำเงินมารับคืนเลยครับแดงขุกขันครับ น้ำเงินนี่ก็จากอำเภอวังหินนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะให้ท่าน ประธานแสวงสารทองร่วมบรรยายความมันอย่างน้อยๆก็ เป็นสปอนเซอร์ อ่าแล้วก็ช่วยสนับสนุน สร้างสีสันหน่อย มาดูครับสามยกครับ แดงนี่เพชรเม็ดใหม่ อ๋อต้อนรับครูโมครับ ขอบคุณครูโมครับ โอ้ยดูครับแม่ดาวดาวของอำเภอวังหินครับ เพชรน้องแนนนี่ เอฟ ซี คุยนอกสังเวียนครับ ให้กำลังใจตลอดครับคุยนอกสังเวียนทุกวันจันทร์ วันอาทิตย์นี่ครับถึงวันอาทิตย์นู่นละ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงครับช่วยกระจายข่าวโดยมีพักยกเจ็ดเจ็ดนี่ปุ๋ยนกปากห่างครับ คลินิกหมอสุทัศน์ สุทัศน์การแพทย์ มีหจกปวินาคาเซ็นเตอร์ครับร่วมสนับสนุนครับ เอานี่เพชรน้องแนนเอา โอ้ถือว่าเป็นประเภท ยอดมวยหญิงในยุคนี้แหละครับเพชรน้องแนนครับ ทราบข่าวว่าโปรโมเตอร์โอ๊ตอนาคตจะให้เจอกับเพชรพอลล่าศิษย์ผู้ใหญ่จินตลาเนี่ยครับ วันนี้ต้องขอบคุณ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับท่านรองธนลินคงเพชรครับ เอา คนที่สามยกเลยครับ แดงนี่เพชรเม็ดใหม่ครับ เอาดูครับยกแรกครับอาจจะว่าเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับ บรรยากาศสดๆครับที่บ้านตะสุก ตำบลจันทงครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานท่านผู้ช่วยสุขุมมีทองครับ รวมสำนึกรักบ้านเกิดครับ เอาเด็ดแม็กใหม่หมูน้องแนนน้องแนน เอาน้องแนน โอ้โหนักเลงเข่าครับจากวังหินครับน้องแนนครับ แนนนี่ลูกหลานจากขุขันครับ ทีมงานท่านผู้ใหญ่จันครับทีมงานจากห้วยเหนือครับ หมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปคู่ที่สี่ครับ ขอบคุณ ร้านเที่ยงตรงนาฬิกาสาขาขุขันนะครับขอบคุณ คุณทวุฒิสิงห์โคตรนะครับคุณพัฒนาแสงพดุงแล้วก็คุณจันดีชัยสิงห์ครับต้องขอบคุณนะครับ โรเบิร์ตมาดูตัวด้วยโรเบิร์ต โรเบิร์ตโรเบิร์ต ตอนนี้โรเบิร์ตมาแล้วให้คู่ชกของโรเบิร์ตมาดูตัวด้วยครับคู่ชกของโรเบิร์ตครับ ผู้ที่จะมอบพวงมาลัยสี่ท่านเตรียมมาเลยนะครับ อ่ะมาดูบนเวทีครับสามยกคู่ต่อไปคู่สี่ คู่ที่สี่ให้เป็นเฮลิเคนกับศิวกรพิทักษ์วังหินนี่ครับ คู่ห้าเป็นเพชรน้องฟาร์มกับพายุนะครับ ส่วนคู่หกเป็นเพชรยายศรีกับเพชรพล่าครับอ้าวตามนี้ก่อนครับ ดูครับยกสอง โรเบิร์ตกับเหินฟ้ามาดูตัวที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับโรเบิร์ตกับเหินฟ้าดูตัวที่ประชาสัมพันธ์นี่เขาดูกันแล้ว นู่นเขาไปดูกันแล้ว ดูครับ ยกสองครับบนเวที เพชรเม็ดใหม่ดูดูกล้ามครับ ดูแผ่นหลังนี่ไม่ธรรมดาครับเพชรเม็ดใหม่ครับ ไม่ใช่งานง่ายสำหรับเพชรน้องแนนนะครับ นี่ยกสองครับคนนี้สามยกนะครับ โอ้โหเพชรน้องแนนเอา เอาน้องแนนล็อกแล้วน้องแนน โอ้โหเพชรเม็ดใหม่ขวาง โอ้โหเสียบครับน้องแนน เสียบครับน้องแนนโอ้ยแหลมเหลือเกินแหลมเหลือเกินครับน้องแนนครับ โอ้โหแบบนี้ได้เชียร์ครับ ขุขันกับวังหินครับ ตอนนี้ผู้ให้การสนับสนุนนี่ ไหลมาเป็นสายน้ำเลยครับ โอ้โหน้องแนน โอ้ยิ่งชกยิ่งเก่งครับแต่ว่าจะเก่งได้ตลอดสามยกหรือเปล่าต้องดูครับดีแดงเพชรเม็ดใหม่ครับ โอ้ แหลมแหลมครับ โอ้โห ไส้ทะลุครับแบบนี้ครับ โอ้ โอ้นี่ครับ เป็นประเภทดาวของวังหินครับเพชรน้องแนนอ้าวเพชรเม็ดใหม่ต้องโต้แล้วครับ อ่ามีขวางครับ มีขวางไหมเพชรเม็ดใหม่แม่น้องแนนไม่สนครับแหลมเหลือเกินครับเข่าครับ โอ้เป็นนักชกที่หน้าตาดีครับน้องแนนครับอาวุธดีครับ โอ้น้องแนนน้องแนนโอ้โหน้องแนน โอ้โหเหลือเกินครับน้องแนนครับ โอ้ยเพชรเม็ดใหม่แก้ยังไงครับ โอ้ต้องเสริมหมัดนะครับเพชรเม็ดใหม่ครับ ทีมงานท่านผู้ใหญ่ทองจันทร์ครับ โอ้ยดูน้องแนนไม่สนครับของของของเอามาเพชรเม็ดใหม่พยายามขวาง ติ๊กโอ้ถอดหัว โอ้ ส่งด้วยหมัดครับหมดยกที่สองครับ เป็นน้องแนนครับ สาวสวยจากวังหิน ทีมงาน เอกลักษณ์มากระซิบบอก พี่โยดำ เพชรน้องแนนนี่ยังโสดนะยังไม่มีแฟนครับ ผู้เบาคุกขันนี่ผู้ใดหว่างบ่ ขอบคุณท่านตเล็กสารทองครับท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะกงครับสนับสนุน หนึ่งพัน บาทครับ อ้าวนี่แล้วก็ข่าวดีครับท่านผู้ใหญ่สมปองโยโสยี่สิบแปดธันวา ยี่สิบแปดธันวาใครอยากจะแก้มือ อยากจะล้างตาแบบคาใจติดต่อผู้ใหญ่สมปองโยโสไม่ทราบว่ามาหรือยัง ยี่สิบแปดธันวาเลยครับ นี่ท่าน ประธานสภาครับแสวงสารทอง ยกสุดท้ายครับ แต่ว่าโหดแบบนี้คงจะไม่มีใครกล้ามาจีบแล้วครับน้องแนน โสดต่อไปเถอะน้องแนนนะ โหดเหลือเกิน ยกสุดท้ายครับเพชรเม็ดใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่ทองจันทร์ครับ เพชรน้องแนนพิทักษ์วังหินน้ำเงินครับ ทั้งสวยทั้งโหดเลยครับน้องแนนเข่าครับเอา ดูครับเพชรเม็ดใหม่ ปรับแผนแก้เกม ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายมีจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับเพชรเม็ดใหม่ เสียงเชียร์เสียงเชียร์ครับเพชรเม็ดใหม่ เพชรเม็ดใหม่โอ้ยน้องแนนอ้าวหมัดมาแล้วครับหมัดมาแล้วครับเพชรเม็ดใหม่ครับ โอ้โดนหมัดดีหน้าหงายเหมือนกันครับเพชรน้องแนน เอาแล้วครับหมัดของเพชรเม็ดใหม่มุมแดงครับ ดูว่าจะต่อเนื่องหรือเปล่าครับน่ามีแข้งเจาะยางตามด้วยหมัดครับเพชรเม็ดใหม่ แต่ว่าเสียงเชียร์จากขุขันครับนี่จากห้วยเหนือครับ เขตสจอ๋องหรือเปล่า ทางห้วยเหนือน่าจะเป็นเขตของสจอ๋องเลยครับ โอ้โห โอ้เขตของท่านสจกงนี่ครับ อ้าวมัดดูครับขุขันครับแดงอ้าวมีลูกทีบครับ ทีบครับ น้องแนนยังของไม่ติดครับโดนทีบครับน้องแนนทีบ โอ้โหตัดแขนครับแม่เล่นลูกทีบครับ โอ้ โอ้ น้องแนน น้องแนนแม่มวยเข่าเกาะไม่ติดครับโดนทีบ น้องแนนจะห่วงสวยครับอย่าห่วงสวยน้องแนนจะห่วงสวย เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบต่างๆครับน้องแนนครับ เอาแล้วครับนี่ครับ โอ้ โอ้รอยยิ้มมาแล้วรอยยิ้มมาแล้วครับ ของติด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 ครับ โอ้ นี่ครับประเภทสวยพิฆาตครับน้องแนนหมดยกสุดท้ายครับ ชูไปที่ ดาว